อย่าไปตรงปูนนะ เอ๊ะ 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 เอ้ยคะคุณคะ
พี่เสือร้อง
คุณ
พี่เสือ
อะไรนะ
ขี่มอป่ะ
ขี่มอเปล่าลูก
พี่ต้องขี่มอมาลูก
มาขี่มอกันมาขี่มอกันมาเร็ว
ไปขี่มอเร็ว
เกาะดีๆนะเกาะดี
ไปแล้ว
ๆจับด้วยจับด้วยจับด้วย โหกล้ามากเลย
ไปแล้วครับ ตกไปเนี่ย
ตกแน่
มันเก่งเกินไปแล้ว
ๆไม่จับเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ได้ไงวะ อ๋อไปแล้วครับ โอ้โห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 ขี่มอ
อย่าเอ็นอย่าเบี่ยงอย่าตัวอย่างนั้นดิชิโน่
ไป มอ
จับไปดีจับไปดี
ไปแล้วครับ
ว้าย
ให้ตก ขี้กับกับฮีกับกับฮีกับกับว้ายกับกับ โอ้ตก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 โอ้ยตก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  อาบุม อาบุม ไหนเรียกอาบุมเนี่ย อาบุม อาบุม ไหนเรียกอาบุมพี่น้อง อาบุม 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 พี่น้องอาบุม อาบุม แบ่งพ่อหนึ่งอัน ขอพ่ออันหนึ่งครับ นี่ทางนี้ทางนี้ลูก ให้พ่ออันหนึ่งนะ เก่ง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 ยังเลยตบมือหน่อยครับ
นี่ นี่
ฮะ
นี่ นี่ ไป
ไปพ่อชี้ฟันอยู่ไหน
ชี้ฟันสิไม่ใช่ ชี้ที่ฟันคุณน่ะ ไหนฟัน เออโห อ้าปากดูฟันหน่อยจ้า เอ้ย ไปแล้ว bye bye ก่อนเร็ว bye bye ไปนอนแล้วครับ bye bye ก่อนเร็วแปรงฟัน
มันแล้วเว้ย
อย่างนี้เลิกกัน
ชิโน่ชิโน่ชิโน่
ถ้าพร้อมแล้วภาพไปครับ ภาพนี้ดูดีๆครับก๊อตครับมีทั้งหมด3พยางค์ครับ
มัมเราหัวเราะไง เอ๊ะ
จับมือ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 
ตลก
สีฟันหน่อยสีฟัน สีฟันหน่อย สีฟัน สีฟันสีฟัน เก่ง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  ก่อน
เอ้า เหยียบเหยียบเหยียบย่ำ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  ย่ำย่ำย่ำ จับ
ยืนยืนยืน ไม่ได้ ยืนดิ ยืนยืน
ชิโน่จับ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 
ค่ะ ปกติแล้วเรามาเที่ยว
อ้ำอ้ำอ้ำ
ใช่ไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ชิโน่ลงมาข้างล่างนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่
ซื้อมาสัก3 กิโล
อะไรนะ เสื้ออ่านว่า
อาจี
อ๋อโอเคโอเค
ต้องการ background ป่ะ
พอแล้วไปให้นก เอ้ยนกกินแล้วเห็นไหม ให้อีกให้อีก
นกเกาะหัวลูก
นี่ไง โอ้ยโอ้ย พี่โน่หันมาหามะหันหามะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ได้โอเคโอเค
ถ่ายรูปยัง
ดี
กุ้ง เบก เบก
เชฟเชฟ
พามาพามา พา
แม่ครับ
แม่ครับ
มาม่าครับ มาม่าครับ
ป้าดู แม่ดู
เอ๋ย เอ๋ย
เอาอะไร
นั่นน่ะ พ่อครับที่นั่นน่ะหน่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย
นิดเดียวนะนิดเดียวนะ กัดนิดเดียวพอ เยอะไปแล้วมั้งเยอะไปแล้วมั้ง อ่ะกัด
โยกเยก
โอ้ย มังอะเมฆอะไรอะก็กดก็ดุกเด็ก ตกเด็กโอ้ยอะอะมาอะอะ อะ อะอะ อะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เอือก
ไม่ใช่อ้วกเขาเรียกว่าเลอ
เด
เออไม่ใช่อ้วกไม่เอานะไม่เอานะ
ลั่นเลย อื้อหืออื้อหือ อร่อยไหม
ยังไม่มีใครได้กินเลยนะลูก ชิโน่คนเดียวเลยอ่ะ โอ้ย อือหือกรวบเลยกรวบเลย อือหือ
กบกบ กบเลย
อร่อยไหมอ่ะหนาวหนาวหนาว
กบ
มองป๊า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 
ว่า
ก็นี่ก็ห่มอยู่นี่ไงเรา
ไหนหนาวอ่ะ
หนาวอ่ะหนาวทำไง
หนาวไหม
จ้าเอ๋ จ้า เอ๋
บ้านไหน
นี่ไงห่มผ้านี่ไง ไม่งอแงสิลูก
อยากกินหมูกระทะอีก
ดิงกะเบงดิงกะเบงดิงกะเบง
เราก็สั่งมาถ้าจะกิน
ดิงกะเบง ดิงกะเบงอเบ ดิงกะเบงดิงกะเบง ดิงกะเบงดิงกะเบงอเบ
ลองไม่จบนาทีอะลูก
ดิงกะเบงดิงกะเบงดิงกะเบ ดิงกะเบงดิงกะเบงดิอเบ ดิงกะเบงดิงกะเบงดิงกะเบง ดิงกะเบงอเบ ดิงกะเบงดิงกะเบง
โอ้ยเท้าเท้า
คัน ดูเด็กได้มน ดงที่ให้ดี ต่อชิงดีดังต่อทางยิ่งโอ้ย โอ้ย ทางใบดีนนนะนนไม่ อนนใบดีอนนใบดีพ่อป๊าป๊าพ่อป๊าป๊า
คุณจะพ่อหรือจะป๊าป๊าเอาสัก
ป๊าป๊าป๊า อนนใบดี
อัน
อืม
อนนใบดี อนนใบดีขอไข่ ดังโอ้โกดังดัง
อะไรอะลูก
โอ้ไข่ดังนาโอ้โกพึ่งขังกัน ดังไอ้ดีดีไอ้คนกู
เหนื่อยยังอ่ะ เหนื่อยยังอ่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคุณเหนื่อยไหม